สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริพาเพื่อนๆมาแถวพระราม 2ค่ะ ตรงนี้ก็คือประมาณถนนพระราม 2ที่ 67 นะคะ จะพาเดินเล่นดูบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะคะ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ค่ะ เวลาประมาณ 7 โมงเช้าค่ะ วันนี้บรรยากาศสลึมสลือมากเลยนะคะ ตรงนี้ที่ริศมาก็คือ ตลาดมีสุขค่ะ บรรยากาศเช้าๆก็มีรถนะคะ มีคนที่มาต่อรถตรงนี้เยอะเหมือนกัน ริศเนี่ยวันนี้ตื่นเช้ามากเลยก็เลยมาลองดูที่ตลาดนี้ก่อนนะคะ เพราะมันไกลจากบ้านริศ ของกินเช้าก็พอมีนะคะ อยู่ด้านนอก ด้านในตลาดเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพา ไม่เข้านะคะ เพราะว่าตลาดจะเปิดตอนสายๆหน่อยนะคะ นี่ริศแหกขี้ตามา ตรงนี้เป็นร้าน BB Shop นะคะ ตลาดมีสุข ตลาดนี้มีคนรีวิวหลายคนนะคะ ที่ริศเข้าไปอ่านเจอนะ ห้องน้ำสะอาด <laughs> นอกจากของกินอร่อยแล้ว ห้องน้ำสะอาดมาก เดี๋ยวไว้จะพามาตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เดินดูของกินด้านหน้าไปก่อนละกัน มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มจากร้านแรกเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นบิ๊กซีค่ะ อันนี้เป็นพวกตับนะ ตับหมู ไก่ปิ้ง ข้าวเหนียว พวกนี้เป็นอาหารเช้าทานง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านเจมิ้นนะคะ มีพวกหน่อไม้นะคะนะ
อันนี้ไข่ทรงเครื่องใช่ไหม
มีไข่ทรงเครื่องด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
ให้เบอร์นิดนึงนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจัดชุดข้าวเหนียวอะไร
อยากกินมานานแล้วหา
นี่ไข่ทรงเครื่องหาทานยากอยู่นะคะ
มากหาไม่เจอทีที่มองเห็นมาทุกวันเลยมาทุกวันจะไม่มองเลยเหรอเขาก็อยากกินมากแล้วบ่นกับแฟนแฟนก็กินทุกวัน เขาบ่นอย่างเงี้ยกินแล้วทุกวัน
นี่ร้านนี้เป็นร้านข้าวกล่องค่ะ ราคามีติดไว้เรียบร้อยเลยนะคะ 35 30 40น้ำพริก ข้าวน้ำพริก 35 บาทค่ะ ข้าวหน้าเป็ด 40 ข้าวคลุกกะปิ 45 นะคะ ราคามิตรภาพเลยค่ะเนี่ยกะเพรากล่องละ 35 บาท กล่องแบบนี้ใส่ไมโครเวฟได้นะคะ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ มีพะแนงหมูไก่กระเทียมโหไข่ดาวนะคะ 35อิจฉาคนแถวนี้จัง กะเพราลูกชิ้น หอยแมลงภู่พริกเผา ข้าวไข่เจียว 30
ค่ะ เลือกเลยค่ะ อะไรดีจ๊ะ
กินข้าวหน้าเป็ดดีกว่า ข้าวหน้าเป็ดกล่องหนึ่งค่ะ
จ้า
น่ากินมากเลย ร้านนี้ทำน่ากินมากเลย
ค่ะ
รับทำข้าวกล่องด้วยไหมคะเนี่ย
รับค่ะ แต่ต้องแจ้งล่วงหน้า
ริขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ได้
โอ้ทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะ โทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ อย่างข้าวหน้าเป็ดนี่45 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายที่นี่ประจำไหมคะ
จ้า ขายประจำค่ะ
วันอะไรบ้างเอ่ย
จันทร์ถึงเสาร์
โอ้จันทร์ถึงเสาร์เลยนะคะ
ค่ะ
กี่โมงบ้างคะ กี่โมง
ตั้งแต่6 โมงถึง10 โมงค่ะ
6 โมงเช้าถึง 10 โมงค่ะ
ถึง 10 โมงเช้านี่แหละ
รับทำข้าวกล่องนะคะ
จ้า
ออกงานไหมพวกโรงทานอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้ออกค่ะใช่
ไม่ได้ออกนะ แต่ว่ารับทำ
ค่ะทำได้ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนล่วงหน้า
ค่ะ โทรมาแจ้งก่อนล่วงหน้านะคะ เบอร์โทรค่ะ 0814536716 ค่ะ คุณกุ้งนะคะ
จ้า ใช่ค่ะคุณทอนจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวกับน้ำพริกแบบนี้นะคะ ผักปลาทูแบบนี้ 35 บาท กินคล่องคอเลย
เลือกเลยจ้า
<laughs> หลายอย่างจัดใช่ไหมคะ
หลายอย่างเลือกไม่ถูกเลย ได้เลยจ้า
อุ่มนะคะ ขนมปังสังขยาค่ะ ร้านอร่อย มีหลายรสเลย
ขนมแปดริ้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าดังค่ะเจ้าเนี้ย
จ้า
อร่อย <laughs> เอาอะไรดีเอ่ย
จ้า วันจ้า
มีชิฟฟ่อน มีขนมปังสังขยาด้วย
จ้ะ ป้อนมาจากแปดริ้วจ้ะสังขยาบราวนี่ทอฟฟี่เค้กค่ะลูกค้า เปี๊ยะถั่วไข่จ้า
มีหลายอย่าง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน้าผลิตภัณฑ์ชัดๆก่อนนะคะแบบนี้
จ้า จ้า
ถ้าอย่างนี้4ชิ้นเป็นกล่องกล่องละเท่าไหร่อะคะ
สี่ชิ้นอย่างนี้70 บาทค่ะ ลูกค้าสามกล่อง200ค่ะ
ค่ะ
รวมบราวนี่ทอฟฟี่เค้กได้
รวมกันได้นะคะ
อันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนรวม5ชิ้นค่ะ ลูกค้า90 บาท จ้า
ของลิศเอา ชิฟฟ่อนร้านนี้ต้องเอา
อันนี้คัพเค้กผลไม้ลำไยมะตูมกล้วยหอมจากกล่องละ100จ้ะ
ขายส่งด้วยไหมคะ
ขายส่งค่ะลูกค้า
ลิศรบกวนขอเบอร์โทรได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่องทางการติดต่อมีอะไรบ้างเอ่ย
ส่วนใหญ่ของพี่ใช้โทรศัพท์เอาค่ะเพราะว่าถ้าเป็นพวกไลน์แอดอย่างนี้ต้องติดต่อบ้านกลุ่มเลยค่ะจ้ะ
ค่ะ อ๋อ งั้นถ้าจะซื้อกับพี่เบอร์โทรอะไรอะคะ
080ค่ะ
ค่ะ
004 3687ค่ะ
ค่ะ
004 3687
080-004-3687 ค่ะ
ค่ะ
เผื่อเพื่อนๆอยากรับไปจัดเบรกหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ก็จะมี snack box อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเป็น snack box ได้ค่ะ
จ้ะ
งานต่างๆนะคะ จัดเลี้ยงงานประชุมอะไรพวกนี้
จ้ะ ใช่ใช่ค่ะลูกค้า
มีขนมเปี๊ยะด้วย
จ้ะมีเปี๊ยะเปี๊ยะเปลือกบางของเมืองนนท์ค่ะลูกค้า
คัดมาแล้วเนี่ยอร่อยทั้งนั้นค่ะ
จ้า
ของลิศเอานมสดค่ะ
เกียวใช่ไหม
นมสดกับกาแฟค่ะ
ได้ค่ะ อย่างละหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ้า
ค่ะ นมสดยังไม่เคยกินเลยอ่ะ <chuckles>
อร่อยค่ะ ไม่เป็นไรไม่ว่าไข่ดาว
โอ้ยน่ากินนะคะ น่ากินหลายอย่างเลย
32 บาทค่ะลูกค้าจ้า
ชิฟฟ่อน
ลูกค้ามี 2 บาทพี่ไหม
มีค่ะ
ได้
ชิฟฟ่อนเนี่ยถ้าเจอเจ้าอร่อยเนี่ย เราจะกินกลืนแป๊บเดียวหมดเลย ชิ้นหนึ่งเนี่ย <chuckles> มันจะกลืนแป๊บเดียวหมด
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง จ้า
<chuckles>
อันนี้จะ ยี่ห้อเดียวกับปูกับเออะค่ะ แต่เป็นคนละเครือกัน
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
นี่ตอนเช้าๆนะคะ คือมีทั้งคาวทั้งหวาน แล้วก็เป็นพวกข้าวเหนียวปิ้งอะไรนะคะ ขนมปังมีอีกนะ มาตลาดเล็กๆก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ลิศได้เก็บบรรยากาศได้ช้าๆชัดๆหน่อย ตอนนี้ก็ตรงนี้เป็นจุดต่อรถนะคะ มี รถสองแถวเนี่ยไปหลายที่เลยค่ะ ไป เดอะมอลล์นะคะ โลตัสพระราม 2 เอามีทั้งแดงทั้งเหลืองนะคะ ตรงนี้ พี่ขายประจำไหมหรือว่าเวียน
ขายประจำค่ะพี่อยู่ตรงนี้จะ
วันอะไรบ้างคะ
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ปกติจะมีกุยช่ายตลาดพลูด้วย
อ๋อมีกุยช่ายด้วย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ผ่านมาแวะมานะคะ
ค่ะ ฝากร้านด้วย ตรงนี้เป็นขนมปังค่ะ 10 บาท นี่ขายง่ายนะคะ นี่มีเนยสดด้วย คิดว่าถ้าเราออกมาชานเมืองกรุงเทพนิดนึงค่าครองชีพก็จะน้อยลงนะคะ จะไม่แพงเท่ากับในย่านตัวเมือง พวกอพาร์ตเมนต์พวกอะไรพวกนี้ก็จะถูกกว่า แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ มีร้านข้าวกล่องอีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านนี้มี 20 บาทด้วย 30 นะคะ 30 โอ้น่ากินหลายอย่างอ่ะ โหน่ากินมากเลยค่ะ เอา น่ากินหลายอย่าง <laughs> เอาผัดผักบุ้งกับไข่ต้มค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อันเนี้ย
มีแค่ตรงนี้อ่ะ
ค่ะ ช้อนไม่ต้องน้ำปลาไม่ต้องค่ะ ค่ะ
กลับไปไหม
พี่รับทำข้าวกล่องไหมคะแบบนี้ รับทำ
รับจองค่ะ
รับนะคะ ถ้าเป็นเผื่อมีใครโทรสั่ง
นี่ไซส์นี้20ไซส์นี้30นี่30
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ของแล้วแต่กับข้าวนะคะลิศรบกวนเบอร์โทรได้ไหม
แล้วแต่ขนาดใช่ ได้ค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะ
086ช่วยกดได้ไหมอ่ะ
086 ค่ะ
086 810
810
8874
8874 นะคะเผื่อเพื่อนๆอยากทำข้าวกล่องไปทำบุญหรือเอาไปบริจาคอะไรแบบนี้นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ มี 30กับ 20ก็ว่าไป
มี 30 20 บาทไซส์จะเป็นคนละไซส์กันนะคะ 20 ก็มีกับข้าว2อย่างค่ะ
คนละไซส์กัน จ้ะ
อันนี้ถ้า 30 ก็จะเป็นกล่องไซส์ใหญ่นะคะ
กล่องไซส์ใหญ่ค่ะใช่
ของปริมาณเพิ่มขึ้น
ใช่
กับข้าว2อย่างเหมือนกันค่ะ อันนี้กล่องใส่ไมโครเวฟได้ด้วยค่ะแบบนี้ แยกสัดส่วนเลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำแกงก็ไม่ปนกับข้าวค่ะแบบนี้
ใช่
ก็ 30 บาทเท่านั้น
ก็ 30 บาทค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เป็นบรรยากาศตลาดเช้าที่น่ารักนะ เชอบตลาดนี้อ่ะเดี๋ยวไว้มาตอนเย็นค่ะ เอาไว้เจอพาไปเดินดูด้านในบ้างนะคะว่าช่วงเย็นๆจะมีอะไรบ้างแต่ตอนเช้านี่มีหลายร้านน่ากินอยู่ร้านขนมปังปิ้งสูตรเตาถ่านมีไข่หงส์นะคะ รังผึ้งนี่ขนมแบบโบราณนะคะ เป็นขนมโบราณค่ะแบบนี้เอาขนมตาลค่ะ กล่องหนึ่ง เท่าไหร่คะ
20 บาทจ้า
20 บาท นี่ปังปิ้งเตาถ่านค่ะดูนุ่มน่ากินมากเลยอ่ะ
แบบไหนดีคะ
20 บาทค่ะ
อันนี้ ข้าวโพดอันนี้ลูกเกด
มีข้าวโพดมีลูกเกด10 บาทเหรอคะ
อันละ13 2 อัน 25
ดูนุ่มมากเลย3 แผ่น20นะคะขนมปัง
ขนมจ้า
มีลอตเตอรี่ด้วย เดี๋ยวเดินเลยไปหน่อยนะคะมีอะไรบ้าง สะพานลอยแถวเส้นถนนเส้นนี้นะคะน่ารักอ่ะ <laughs> เดินสวนกัน ได้แค่นั้นนะคะ2 คน จะเล็กๆหน่อย ทุเรียนค่ะ
อร่อยอร่อยหวานมันจ้า
นี่ขนมนะคะ ขนมครกนะคะ ก็เป็นร้าน ล็อกๆนะคะอันนี้มีข้าวกล่องอีกหนึ่งร้านค่ะ ผัก10 บาท มีปลาด้วย คึกคักดีนะคะก็ประมาณนี้ค่ะตลาดมีสุขตอนช่วงเช้าๆนะคะเดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดมารวยต่อค่ะอยู่ข้างหน้านะคะวันนี้ก็ปิดคลิปตลาดมีสุขเอาไว้เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs>